สวัสดีครับทุกคนพี่เล็กจาก TheLittleGym เองครับ วันนี้พี่เล็กมีท่าออกกำลังกายสำหรับ baby วัย4เดือนจนถึง10เดือนมาฝากครับ หรือว่าจริงๆแล้วอาจจะมากกว่านั้นหน่อยหนึ่งก็ได้นะครับ ถ้าน้องๆนิ่งแล้วก็ให้ความร่วมมืออยู่ครับ โอเคสองท่าที่จะเอามาฝากด้วยกันวันนี้ครับ ท่าแรกเลยครับ เรียกว่าท่า Birdy ครับ เป็นการออกกำลังกายของ upper body แขนแล้วก็หัวไหล่นะครับ Birdy จับยังไง ผู้ปกครองจับไปที่ข้อศอกของน้องครับ แล้วก็ผู้ปกครองอาจจะนั่งขัดสมาธิหรือนั่งเหมือนเล็ก หรือว่าเหยียดขาก็ได้ครับ เด็กๆก็จะอยู่บนหน้าตักของเราด้วยการนั่งหรือยืนอย่างนี้ก็ได้ครับ ทีนี้จับไปที่ข้อศอกแล้วใช่ไหม แล้วก็เช็คน้องครับ เช็คเหมือนท่าปีกนกบินเลย บิน เช็คเช็คเช็คเร็วหน่อยนึงก็ได้นะครับ นี่ ส่วนที่น้องขยับก็คือข้อต่อจอยตรงหัวไหล่นะครับพอเราจับตรงข้อศอกน้องอยู่ เห็นไหมฮะ นั่นคือท่า Birdy ครับ อีกทีนึงนะครับ ผู้ปกครองนั่งอย่างสบาย เด็กจะยืนหรือนั่งบนหน้าตักเราก็ได้ แล้วก็จับไปที่ข้อศอกครับ แล้วก็เช็คด้วยแรงที่ผ่อนคลายนะครับ เราไม่กระชากกระตุกน้องนะฮะ นี่มันปีกนกบินเลย ส่วนที่ขยับก็คือหัวไหล่ตรงข้อต่อ โอเค Birdy ต่อไปครับท่าที่2ครับ เรียกว่าท่า shoulder stretch ครับ เหมือนเดิมนะครับผู้ปกครองนั่งเหมือนในท่าเดิมเลย แล้วก็จับตรงที่ข้อศอกน้องสำคัญนะครับ จับตรงที่ข้อศอกน้องนะครับ ทีนี้ก็ยกขึ้น up มือแนบหู and down ลงไปสุดเลย ยกแขนน้องขึ้นมา up and down เหมือนเดิมครับ ออกแรงค่อยๆ ผ่อนคลายไม่ได้กระตุกไม่ได้กระชากแขนน้องครับ up and down ทีนี้ถ้าเป็นน้องจริงๆ ส่วนที่จะเกิดขึ้นครับ ก็คือบางทีน้องอาจจะยื้อแรงกับเราครับ ขึงมือไว้ไม่ยอมขึ้นมาตามแรงเรา นั่นคืออันแรกก่อนคือมีประโยชน์ที่สุดเลยครับ เพราะว่าเหมือนน้องได้ work out หนักขึ้นไหมครับ ได้ออกแรงหนักขึ้นมาอีกทำให้เขาแข็งแรงเพิ่มขึ้นมาอีก ทีนี้ก็เป็นหน้าที่ของผู้ปกครองแล้วทำให้เขาผ่อนคลายแล้วก็ไปกับเราอ่ะโดยการจั๊กจี้ก็ได้ หรือทำให้เขารู้สึก relax ผ่อนคลายครับ up and down ครับ up and down นี่คือ shoulder stretch ครับ ต่อไปเล็กจะเอา2ท่านี้มารวมกันครับ ไปพร้อมเลยนะครับผู้ปกครองนั่งอย่างสบาย เด็กอยู่หน้าตักเราจะยืนหรือนั่งก็ได้ จับไปที่ข้อศอก เริ่มท่าแรก เช็ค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  Birdy Birdy ท่าที่2 shoulder stretch up and down ถ้าเด็กๆยื้อแรงกับเราขึงมือไว้อยู่ก็ไม่เป็นไรนั่นคือ เขาได้ออกกำลังกายเยอะขึ้นอีก up and down up and down Birdy Shake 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 หัวไหล่เขย่านะครับ จับไปที่ข้อศอก แล้วก็ stop up and down up and down จบไปแล้วสองท่าด้วยกัน ทีนี้ประโยชน์ของท่าที่เราทำเมื่อกี้นะครับ อันแรกเลยก็คือ ส่วนของแขนข้อต่อหัวไหล่ได้ออกแรงแข็งแรงแน่ๆเลย แข็งแรงในการที่จะเด็กๆจะขยับไม้ขยับมือตามที่ตัวเองอยากจะทำทีนี้มันไม่ใช่แค่เรื่องของการออกกำลังกายและร่างกายแข็งแรงอย่างเดียวนะครับ มันสื่อไปจนถึงอารมณ์ของน้องด้วยนะครับ บางทีเด็กๆสามารถขยับร่างกาย อย่างเช่น เอามือไปแตะอันนู้น เอามือไปสัมผัสผู้ปกครอง เอามือหยิบของได้ตามที่ตัวเองต้องการแล้วทำให้เขารู้สึกผ่อนคลายครับทำให้เขารู้สึกว่า เออ เราทำได้ อารมณ์ก็จะ happy มีความสุข เห็นไหมครับ ประโยชน์ของการออกกำลังกายไม่ใช่แค่ร่างกาย มันสื่อไปถึงอารมณ์ความรู้สึกด้วย โอเค ทีนี้เล็กหวังว่านะครับผู้ปกครองจะเอาสองท่านี้ไปเล่นกับ baby ที่บ้าน แล้วก็ทำทุกวันได้เลยครับ แข็งแรงแข็งแรง แล้วก็อย่าลืมนะครับ เดี๋ยวเจอกันที่ TheLittleGym บ๊ายบาย สวัสดีครับ